Fahpatan-รับจัดงานทำบุญครบวงจรสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านธารทองนิเวศบางเขนกรุงเทพกับ VIP package 30 ท่านรวมพระค่ะ บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
ทีมงานวันนี้เป็นทีมงานน้องเบิร์คค่ะ ชุดอาสนะคุณลูกค้าเลือกเป็นแบบหมอนอิงโทนขาวน้ำตาลเข้ากับสไตล์การตกแต่งของบ้าน แพ็กเกจนี้คุณลูกค้าจะได้รับชุดโต๊ะทั้งหมด 2 ชุด 20 ที่นั่ง และเต็นท์3x3จำนวน 2 หลังนะคะ หากไม่รับสามารถเปลี่ยนเป็นชุดโต๊ะได้ 1 ชุดค่ะ
สำหรับการติดต่อนิมนต์พระทาง Fahpatan จัดการให้ค่ะ รวมรถรับส่งให้เรียบร้อย หรือหากลูกค้าท่านไหนนิมนต์พระไว้แล้วอยากให้ทางร้านจองรถตู้ไปรับก็ได้เช่นกันนะคะ
ภัตตาหารถวายพระคุณลูกค้าเลือกฉันเป็นแบบฉันส่งนะคะ หลังจากพระสงฆ์ฉันอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรวดน้ำรับพรสังฆทานดอกไม้สดทาง Fahpatan จัดการเตรียมให้ค่ะ ในแพ็กเกจนี้คุณลูกค้าจะได้เลือกอาหารคาวทั้งหมด 5 อย่าง ขนมหวาน 1 น้ำสมุนไพร น้ำเปล่า น้ำแข็ง ข้าวหอมมะลิ และผลไม้ 2 รายการนะคะ ช่วงเช้าก่อนเริ่มพิธีสงฆ์เรามีชากาแฟร้อนคอยรับรองแขกพร้อมขนมปังกรอบด้วยค่ะ หากคุณลูกค้ามีขนมมาเสริมสามารถแจ้งน้องทีมงานให้จัดเตรียมเพิ่มเติมให้ได้นะคะ ตลอดการจัดงานกับ Fahpatan เรามีน้องๆทีมงานคอยดูแลตั้งแต่ต้นจนจบพิธีการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องมัคคนายกคนนำสวดคอยดำเนินพิธีการทุกขั้นตอนและน้องๆทีมลายอาหารค่ะ
และนี่คือทั้งหมดที่ Fahpatan จัดเตรียมให้นะคะ อย่าลืมเซฟคลิปนี้เก็บไว้จัดงานบุญกับ Fahpatan สะดวกสบายง่ายกว่าจัดเองแน่นอนค่ะ